โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกม Legend of Constellation Awakening นะครับเป็นเกมแนว เอ็น เอฟ จี นะครับเป็นเกมหาเงินออนไลน์นะครับ ใช้ตัวละครหรือว่าฮีโร่ขุดเงินนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเล่นใครที่สนใจนะครับ อยากสมัครก็ลิงก์สมัครอยู่ตรงใต้ description เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วก็กดแล้วก็สมัครและเล่นไปพร้อมๆกันกับผม ซึ่งเกมตัวนี้นะครับผมก็รีวิวไปได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับรีวิวไปนานแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมารีวิวมาอัปเดตการถอนเงินแล้วก็จะมาอธิบายการหาเงินนะครับสำหรับใครที่เป็นสายฟรีก็สามารถเล่นและก็รับคอมมิชชั่นจากเกมตัวนี้ได้ด้วยนะครับพอดูและใครที่เป็นสายลงทุนก็สามารถลงทุนเพื่อรับผลกำไรจากการลงทุนนะครับหรือว่าซื้อฮีโร่และให้ฮีโร่ขุดเงินนะครับเหมือนฮีโร่ที่เราได้มานะครับสมัครครั้งแรกเขาจะให้ฮีโร่ตัวนี้เลยนะครับแคสซิโอเปียนะครับซึ่งแคสซิโอเปียเขาจะให้เนี่ยสองวันนะครับเราสามารถรับรางวัลนะครับจากการขุดของตัวละครแคสซิโอเปียนี้นะครับก็คือรับวันละ สองจุดหนึ่งหก เอ เอส ที อาร์ นะครับเหรียญ เอ เอส ที อาร์ ก็คือเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็เหรียญ ยู เอส ดี ที คือเหรียญตัวนี้สองเหรียญนี้สามารถแลกเป็นเงินและถอนเข้าบัญชีธนาคารเราได้ก่อนอื่นเลยนะครับใครที่สมัครมาแล้วปุ๊บนะครับก็จะได้ตัวนี้หรือว่าใครที่อยากลงทุนนะครับอยากลงทุนซื้อฮีโร่นะครับฮีโร่ตรงนี้นะครับก็สามารถลงทุนและซื้อแคสซิโอเปียตรงนี้ได้นะครับราคาแค่หกเหรียญหรือว่า ยู เอส ดี ที เท่านั้นหลังจากซื้อมาแล้วนะครับเราก็จะได้รายได้รายวันวันละ สี่จุดแปด เอ เอส ที อาร์ หรือว่าวันละ สี่สิบห้าบาทนะครับหรือว่าเราอยากอัปเกรดและอยากได้ราคาเพิ่มขึ้นอยากได้เงินมากกว่าเดิมในแต่ละวันก็สามารถอัปเกรดนะครับเป็นหกดาวเจ็ดดาวแปดดาวเก้าดาวสิบดาวนะครับสูงสุดนี่สิบดาวนะครับเราจะได้รายได้รายวันวันละ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับหรือว่าใครที่อยากอัปเกรดแบบเบาๆก่อนก็อัปเกรดหกดาวเจ็ดดาวอย่างเนี้ยเจ็ดดาวก็วันละห้าสิบเจ็ดบาทอย่างเนี้ยนะครับคืนทุนเร็วอยู่นะครับสำหรับงานพวกนี้นะครับอันนี้มันเป็นเกม Android iOS นะครับเป็นเกมที่รับรองจาก App Store Play Store แล้วนะครับก็จะอยู่นานนะครับไม่บินไม่ปิดตัวลงนะครับซึ่งเป็นเกมและเราสามารถหาเงินในเกมนี้ได้นะครับไปนะครับใครที่อยากเติมอยากเล่นก็สามารถเติมนะครับพวกกระเป๋าเงินอย่างเนี้ยนะครับเติมเงินก็เติมได้นะครับเริ่มต้นหก ยู เอส ดี ที นะครับหรือว่าสองร้อยยี่สิบเก้าบาทนั่นแหละครับพอดูหรือว่าใครที่อยากถอนนะครับเหมือนผมผมจะมาถอนให้ดูนะครับซึ่งผมมีเงินวันนี้ก็เก้ากว่าเหรียญนะครับเก้ากว่าเหรียญตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยให้ดูนะครับเนี่ยเก้าเหรียญจุดหกนะครับไปนะครับเดี๋ยวเราจะทำการถอนเงินเลยนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าถอนแล้วก็กดถอนทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กดดำเนินต่อไปใครที่อยากถอนนะครับงานนี้ถอนขั้นต่ำ สามจุดเจ็ดห้า นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบ บาทใครที่อยากถอนเป็น ยู เอส ดี ที ก็ถอนขั้นต่ำสิบเหรียญนะครับหรือว่าเราอยากถอนแบบราคาต่ำๆหน่อยก็นั่นแหละถอนเข้าธนาคารโดยตรงเลยนะครับการถอนเข้าธนาคารก็ใส่จำนวนเสร็จเราก็กดดำเนินต่อเพื่อถอนอ้าวมันบอกว่าการถอนวันจันทร์หาวันพฤหัสวันนี้วันศุกร์โอ้ย คนดูเอ้ยผมจะมาถอนวันศุกร์มันถอนไม่ได้ว่ะอ่ะนะครับใครที่อยากถอนนะครับก็จะถอนวันจันทร์หาวันพฤหัสนะครับวันจันทร์หาวันพฤหัสสามารถถอนได้นะครับแต่ว่าวันนี้มันวันศุกร์ผมไม่สามารถถอนได้ดูประวัติการถอนของผมถอนครั้งล่าสุดนะครับก็ห้าเหรียญนะครับถอนสำเร็จนะครับหรือว่าหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดบาทนั่นแหละเงินเข้าให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วใครที่อยากเติมก็สามารถเติมได้นะคนดูนะหลังจากเติมแล้วก็มาลงทุนนะครับมาซื้อตัวละครซื้อฮีโร่นะครับแล้วก็การแนะนำเพื่อนเนี่ยก็ยังได้รับคอมมิชชั่นเหมือนผมแนะนำไปหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนอย่างเนี้ยผมก็ได้คอมมิชชั่นมาสิบหก เอ เอส ที อาร์ หรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบสามบาทนะครับเพียงแค่คัดลอกแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนนะครับมีสามระดับระดับหนึ่งระดับสองระดับสามตามนี้มาอ่านมาศึกษาดูก็จะเข้าใจนะครับโอเคนะครับและถัดมานะครับก็จะเป็นการขุดนะครับก็คือกดเข้าไปตรงเหมืองหลักตรงนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปทุ่งกว้างแล้วก็กดเข้าไปเหมืองแร่เหมืองหลักตรงนี้นะครับก็เป็นการขุดเงินนั่นแหละครับคนดูถ้าเรามีตัวละครแคสซิโอเปียเราก็สามารถกดเข้าไปตรงส่วนตัวอย่างนี้แล้วก็ใส่ตัวละครแคสซิโอเปียไปนะครับใส่ไปแล้วก็กดส่งสำเร็จอย่างนี้นะครับเราก็จะได้เหรียญ เอ เอส ที อาร์ ในแต่ละวันนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเราก็มากดรับได้นะครับตัวนี้เราสามารถรับ เอ เอส ที อาร์ นะครับและถัดมานะครับก็จะเป็นการเล่นนะครับหรือว่าทำสงครามนะครับอันนี้คือเล่นแล้วก็อัปเกรดตัวละครหรือว่าฮีโร่เห็นไหมผมอัปเกรดจนถึงเลเวลยี่สิบนะครับเลเวลสิบแปดอย่างเนี้ยมีหลายตัวละครมากตัวละครไหนที่ไม่น่าเล่นผมก็ขายหมดนะครับผมเอาแต่ตัวละครดีๆมานะครับมาเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งครั้งเนาะกดเริ่มทำการประลองนะครับแล้วก็กดยืนยัน มันก็จะเข้ามาตีกันอยู่ในหน้านี้ให้นะครับใครที่อยากเล่นนะครับอยากสนุกไม่มีอะไรทำมากดเล่นมากดให้มันตีกันก็ได้นะครับส่วนในตรงนี้นะครับเรากดโจมตีไปเนี่ยเราก็จะได้แค่พวก อี เอ็กซ์ พี หรือว่าพวกไอเทมในเกมนั่นแหละครับคนดูเราจะไม่ได้เหรียญ เอ เอส ที อาร์ หรือว่าเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับเห็นป่ะผมตีไปตีมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะตายแล้วเพราะว่าเวลของผมมันเวลสูงไงผมอัพมาเวลยี่สิบแล้วแต่ละตัวมันตึงๆทั้งนั้นตีทีนี่เลือดลดเป็นหลอดอะเรียบร้อยเห็นปะผมก็จะได้เหรียญ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เหรียญพวกนี้มาได้นะครับเห็นปะถ้าเราอยากเล่นเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับทั้งวันก็เล่นได้นะครับโอเคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับก็เป็นเกมที่หาเงินนะครับเพียงแค่เราทิ้งไว้นะครับทำเงินฟรีให้เลยนะครับเพราะว่าเราให้เขาขุดเงินให้นะครับในแต่ละวันเราสามารถรับเงินแบบฟรีๆโอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ